สวัสดีครับผมอยู่กับช่างเขียวสายแตกครับ นี่วันนี้เสียอันส่งรถลูกค้าครับ เครื่องเท่าไหร่เสีย เครื่องเท่าไหร่
จี โอ แปด ซี
เจ โอ แปด ซี เกาะโบไหมไม่โบเนาะแปรเลยเนาะ
แปด
เจ โอ แปด ซี ครับ นี่ครับ ชมเยอะมาก อ๋อไปลองรถนี่ ดูท่อแปรดครับ นะครับ เลิกงามยามดีครับ ท่อแปรดคันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ นี่ สารคามครับลูกค้าสารคาม โอ้สวยงามนะผู้ชม อีสานใต้ดั้มแต่งครับ แต่งเต็มครับคันนี้ครับภายใน วี ไอ พี ครับ โอ้ท่อสักเฮดเดอร์ครับ แปดสอง โอ้กันฝุ่นจัดเต็มครับท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น ครับคันนี้ นี่ครับ คำคูณคำคูณครับรถใหม่ โอ้ลมแรงครับ สวยงามครับผม ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น ครับ นะครับ มารับรถครับ เด็กน้อยตัวดำอายนะ ลองบ่ลองบ่ สวยๆเลยครับผม โอ้แปดจำ อู้รถบังคับของน็อตมาจากไหนนี่เสียแล้ว
ไหน
นี่คันนี้
เอาคันนี้ก็เอามาก็ปวดแล้ว
ต่อที่ไหนช่างรัฐนะ
ไม่ใช่อันนี้วันนี้วันนี้
อ๋อ ทำสีไว้นี่บ่ โอ้รถบังคับ แจ่มๆนะครับ <coughs> เอาหน้าคีบอ่ะ
สวยครับ
จะพาเด็กน้อยตัวดำมาคันนี้ปะ
ที่วางหัว
<laughs> ปิดนะ นะครับ มีคันนี้มาใหม่ครับ เมกาดำ อู้ โอ้ไฟในไหม สวยมากเลยครับ ดูอะ
โอ้โมเมนต์หลุมรถกูโตตรง
โอ้ แจ่มๆเลยไหม สวยงามมากครับ เมกาดำเมกาดำ เคยเห็นแต่อีกาดำไหมอันนี้เมกาดำ สวยงามมากครับผม ฮะ จักสูบนาย จักสูบเหรอ นี่ครับอู้เครื่องเกียร์สวยมาก
เจ็ดสี่อยู่
ห้าหรือเปล่า
โอ้
เจ็ดสี่เออเจ็ดอีคอมเร็ว เค โอ เจ็ด อี
สวยครับ
สวยสวย
ทำรถแห่
<laughs> ตำรวจเฮ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย